หอมกัน ปลูกหอมใหญ่กัน ปลูกไปมั่งแล้ว พอดีทำแปลงเสร็จแล้วไอ้นี่ก็มาเมื่อวาน หอมต้นหอม เป็นต้นหอมใหญ่ ก็เลยมาปลูกซะ จะได้เสร็จปลูกทีละอย่าง เสียบไป จะได้เสร็จปลูกไป ถ้ามัน3อย่างเนาะ ถ้ามันไม่พอก็ต้องขุดเพิ่ม ทำแปลงเพิ่ม 3อย่าง ตัวนี้ก็จะเป็นหอมใหญ่ หอมหวาน ตัวนี้ กินอร่อย กินอร่อยเลยปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกผักกินเอง คลิปทำสวนต่างแดน ปลูกผักกินเอง ตัวนี้ไม่มีราก ไม่ได้ ก็จะเว้นช่วงเขาหน่อยนึง เพราะว่ามันหอมใหญ่เกิดเขาโตมาแล้วเป็นหัว จะเอาถี่กันมากไม่ได้ ก็เลยต้องเว้นให้เขา เว้นช่วงไปเรื่อยๆ ตามไปเรื่อยๆ ปลูกผัก ปลูกผักกินเองในต่างแดน เราชอบปลูกผักเนาะ มันเพลินดี มันเพลินแล้วเวลาเราเครียดมาเรามาชมผักเรานี่ ก็หายเครียดแล้ว เป็นอะไรที่บำบัดดีมากเลย บำบัดตัวเอง เพลินกับปลูกผัก เราถึงทำคลิปแบบนี้เพราะว่าเราชอบ แต่ว่าให้ดังมันไม่ดังหรอก พูดถึงนะ จะปังไหมไม่ปังหรอก แต่เราชอบ เราทำสิ่งที่เราชอบ ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ไป ดอกไม้ก็เยอะกำลังขึ้น ช่วงนี้ กำลังขึ้นเลยดอกไม้ก็ นี่เลยทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ รอบนี้ก็เก็บหญ้าเก็บอะไรด้วยนะ มันก็จะมีขึ้นใหม่อยู่หรอกแต่ว่าไอ้หญ้าที่เป็นแต่ก่อนเราเก็บออก แต่ก่อนทุกปีเราไม่ค่อยได้เก็บ ปีนี้เราเก็บอยู่ ปีนี้จะมีอย่างอื่นเสริมด้วยนะ จะมีอย่างอื่นเสริมด้วย เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆกันจ้า โอเคพี่น้องเป็นอันว่าเรียบร้อยเลยเนาะเนี่ย เป็น ปลูกหอมหัวใหญ่ นี่3อย่างแปลงไม่พอเนาะ แปลงไม่พอก็เลยต้องแบบว่า ไอ้1,000อะ ต้องต่อ <laughs> ทำแปลงใหม่เสริมขึ้นไปเพราะว่าอยู่นี่มันมี3 พัน 3สายพันธุ์ หอมหัวใหญ่เนี่ยปลูกเรียบร้อยแล้วปลูก กำลังปลูกอยู่ หิมะก็ป๊อปเป๊ะป๊อปเป๊ะป๊อปเป๊ะมาโปรยมาหิมะ โอ้ยนอวะ กำลังปลูกอยู่แต่ถ้าเขาลงดินแล้วมันไม่เป็นไรหรอก เนี่ย ก็ประมาณนี้เลย ลงดินแล้วเรียบร้อย ปลูกหอมหัวใหญ่วันนี้ หอมหัวใหญ่เขาปลูกเดือนนี้เดือน มีนาเนี่ย โอ้ยังมีอันที่ร่วงโอ้ตัวนี้ คือนี่เลยประมาณนี้เลยปลูกไป เสร็จไปอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้เป็นหอมหัวใหญ่ รีบ ตอนแรกก็จะประมาณว่า สวยหน่อย เนี่ย แถวแรกนี่ก็จะสวยหน่อยนะเพราะว่า ปลูกใหม่ทำดี แต่แถวที่สองที่สามมาแถวที่สามยิ่งหนักเลยเพราะว่ารีบไง เมื่อกี้ เหมือนหิมะจะตก ก็เลยรีบเอาเขาลงเพราะว่า แปลงนี้มันทำเสร็จแล้วมันไม่ได้รีบร้อนอะไรเนาะแปลงนั้นกำลังจะทำใช่ไหม ข้างฝั่งโน้นกำลังจะทำทีนี้ก็เลยต้องรีบหน่อย กลัว ฝนตกกลัวหิมะลงเพราะว่า เริ่มแบบเห็นขาวๆเป็นเม็ดขาวๆลงมาแล้ว ทีนี้ก็ เลยรีบรีบจริงๆแต่ตอนนี้ก็หายไปแล้วแหละ เนี่ย ทีนี้ก็จะ เสร็จไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็กระเทียม ตัวนี้เป็นหอม ผัดกันนะปีที่แล้วกระเทียมจะอยู่ตรงนี้ แล้วหอมจะอยู่ตรงนั้นปีนี้เราเปลี่ยนผัดสลับกัน ฝั่งทางโน้นเราจะไปปลูกพวกไอ้นั่นน่ะ บรอกโคลีแล้วก็ไอ้ บรอกโคลีแล้วก็กระหล่ำดอกเนาะ ตรงโน้นแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะปลูกข้าวโพดด้วยปีนี้ก็เลย เหลืออยู่นั่นน่ะ นี่เลย ฝั่งทางโน้นน่าจะเป็นซุกินี มีที่ว่างอยู่ตรงโน้น เอาซุกินีออกมาจากไอ้ตรงบลูเบอร์รี่เนาะออกมาไว้ข้างนอกเนี่ย ประมาณนี้เลยแปลงใหญ่เลยอะ แปลงใหญ่กว่ากระเทียมอีกหอมเนี่ย ไอ เราบอกแล้วว่าไม่ต้องสั่งเยอะนะ เพราะว่าช่วงปลายปีเราไม่ได้อยู่เนาะเรากลับไทย เราก็เลยบอกอยู่นะว่าไม่ต้องสั่งเยอะ แต่แกก็สั่งเหมือนเดิม สั่งเหมือนเดิมที่เคยสั่งเนี่ย ก็เลย แปลงใหญ่เลยแต่เราไม่ได้แยกแปลงไงเราปลูกรวมกันเลย ทั้งหอม3สายพันธุ์อะเราปลูกรวมกันเลยปลูกแบบว่าไม่ได้แยกเป็นแปลงไข่แปลงมันคือปลูกต่อกันไปเลยว่างั้นเถอะนี่ อยู่ประมาณนี้เลยเหมือนฝนจะมาอีกแล้ว นี่เลยจ้ะ ประมาณนี้เลย ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับทำสวนปีนี้ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆตอนนี้ก็ลงกระเทียม หอมไปแล้วหอมลงเดือน มีนาก็เสร็จสิ้นไปแล้ว เพราะว่าหอมมันต้องลงก่อน ลงเดือนมีนาแต่ว่ากระเทียมอาจจะลงตั้งแต่เดือน ตุลา ลงก่อนหนาวเลยกระเทียมพอหนาว เริ่ม ยังไม่หมด นะเห็นไหมเขาขึ้นแล้วกระเทียมอ่ะขึ้นสวยด้วย นี่เลยทีนี้ก็มาหอมหอมนี่มันต้องใช้เวลานานกว่าที่ จะมา ถ้ากล้าเป็นเม็ดเนาะกว่าเขาจะขึ้นได้โตขนาดนี้ มันต้องใช้เวลานานไงก็เลยสั่งเป็นแบบที่เป็นต้นมาเลย เนี่ยมาลงพอถึงเดือน สิงหากันยาก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วอะไรประมาณนี้ นี่เลยจ้า พาชมเหมือนเดิมทำสวนวนไป ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามากำลังใจค่ะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย